สวัสดีครับ fishing thai dot com ครับ วันนี้เอาเรื่องหัวจิ๊กรู หัวจิ๊กติดกาว และวิธีการใช้งานมาฝากครับ เริ่มเลยนะครับ แบบที่เห็นก็เป็นหัวจิ๊กแบบปกติ เริ่มจากหัวจิ๊ก ตัวเกี่ยว ตัวคลิปอะครับ แล้วก็ตัวตัวเบ็ด ซึ่งหัวจิ๊กปกติจะเป็นแบบนี้กัน เดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่งครับ อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งครับ แต่ว่าจะต่างกันตรงที่มันจะมีตัวเกี่ยวที่เป็นเหมือนลวด ราคาปกติจะถูกกว่าอีกแบบหนึ่งครับ แบบที่โชว์เมื่อกี้ครับ ต่อไปมาดูหัวจิ๊กแบบติดกาวครับ ก็มีหัวจิ๊กรูกับหัวจิ๊กอีกแบบหนึ่งที่ผมก็ไม่รู้ว่าเรียกอะไรว่าอะไรเหมือนกัน ซื้อมาจากร้านขนมอะครับ ครับ เอาล่ะ มาดูที่หัวจิ๊กรู ลักษณะก็เป็นอย่างที่เห็น มีรู มีตัวเบ็ด ไม่มีก้านเกี่ยว เพราะว่ามันเป็นหัวจิ๊กแบบเอาไว้ติดกาวครับ ส่วนปลายยางที่เราเลือกใช้ก็เป็นปลายยางที่ชำรุดแล้วนะครับ ตรงนี้ไม่ควรเอาปลายยางใหม่มาใช้ เพราะว่าเสียดายของครับ เนี่ยครับ เป็นรู ลองมาประกบดูส่วนกาวที่เราใช้เป็นกาวช้างครับ ไม่ควรใช้กาวร้อนฮะ แล้วก็กรรไกรจับทาบดูก่อนว่าเราจะตัดได้ยาวขนาดไหน ตัด ตัดได้แค่ไหน แต่งด้านข้าง ตัดตรงหัว ตัดให้ตรงก่อนครับ แล้วก็ลองประกบดูแต่งให้มันเรียวลงไปอีกหน่อยนึงครับ ถ้าเกิดเข้าได้แล้ว เดี๋ยวเอากาวมาแปะเลยครับ แปะไม่ต้องเยอะนะครับ เดี๋ยวจะเยิ้ม ชึบชึบชึบ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวดูที่ว่ามีรอยที่ไม่สนิทดีหรือเปล่า ถ้าเกิดมีก็แต้มกาวไปอีกหน่อยหนึ่ง เนี่ยครับ เรียบร้อยแล้ว ได้ปลายยางรูที่พร้อมใช้งาน โอเคครับ เดี๋ยวมาดูหัวจิก อีกแบบหนึ่งครับ แบบติดกาวเหมือนกัน แต่ว่าจะมีขนาดที่เล็กกว่า หัวจิกแบบรูค่อนข้างเยอะครับ เอาไว้ใช้กับพวก เหยื่อ ปลายาง ตัวรีบๆเล็กๆอย่างเช่น โมบี้อะไรพวกนี้ครับ จะเหมาะ โมบี้พวกเหยื่อ ตัวจิ๋วระดับแพลงก์ตอนอะไรเงี้ยครับ จิ๋วมากๆเนี่ยครับ เอามาทาบดู ปกติแล้วถ้าเกิดเป็นเหยื่อแบบโมบี้อะไรเงี้ย มันจะแทบจะตัดไม่เยอะ เนี่ยครับ ลองบีบเข้าไปดู ถ้าเกิดไม่ได้ก็ตัดมันอีก เนี่ยครับ ชึบ แทงเข้าไปเลย ไม่ได้ที่แล้วก็ติดกาวซะ อย่าลืมดูด้วยครับว่าติดให้ถูกข้างนะ ด้านบนด้านล่างของเหยื่อ โอเค เรียบร้อย ได้แล้ว พร้อมเอาไปตก ก็ น้ำหนักจะน้อยกว่า แต่ก็ถือว่ายังตีได้ไกล ถึงจะไม่ใช่เป็นคันแบบ ยู แอล ก็ เรียบร้อยแล้วครับ ยังไงก็ ลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ